มาถึงคอกที่3ของวันนี้นะครับคอกที่เราจะมีลุ้นกัน
ตบมือครับตบมือ
เป็น
ถ้าผมจำไม่ผิดพ่อมันเป็นแม่เป็น pastel YB นะครับพ่อเป็นCG Chocolate Lesser Leopard
พ่อมันเป็น World First ของ
เล็บ
พ่อเป็น World First
2 ปีที่แล้ว
เป็น World First เป็น
ปี 18
รอง
ลอง
อธิบดี
<laughs> Best of Show
อ้าว
ลอง
เออ
งานประกวด
ไปสอบโชว์
เบนโชว์เบนโชว์
รอง Best in Show
งานประกวดงู2 ปีที่แล้วนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็
ครับผม นะครับ
ไข่ทั้งหมด1 2 4 6 8 9 ใบ
9 ใบ
อันนี้ถ้าเกิดว่าครบเซตนี่ก็
ใช่
World First อีกนะครับ
อือ
อืม
หรือว่าไม่ครบเซตขาด
หือ
YB หรือขาดพาสเทลอย่างหนึ่งก็ World First อีกอยู่ดี
อือหือ
แล้วใครเป็นคนบอกเราพี่เราบอกเราเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
อืม
แหมไป
นี่
อืม
เช็คได้ไปเช็คได้
9ใบจานมึงเอาใบเดียวพอใบนี้มึงอับ
9 ใบ
โอเคตัวเบอร์7
นี่โอ้เบอร์8เบอร์9เบอร์เลือกก่อน
ใกล้มือใกล้มือผมเน้นใกล้มือ
มา
ผมเน้นใกล้มือ
อ่ะ
โอเคนี่ของผม ผมประเดิม
โอเค
อ่ะ
นี่
จัดไป
รู้เรื่องไป
เราจะไม่เช็ดซะหน่อยเหรอเนี่ย
ฮะ
เซ็ตไข่หรือว่าอะไรฮะ
น่า ทิชชี่มา
สายยางไหมพี่
แอลกอฮอล์ไหมครับแอลกอฮอล์ไหม
เต้ยหำเปียกหรือไง
เช็ดสักนิดหนึ่ง
ทิชชู่นี่เช็ดชู่ผสมแอลกอฮอล์
ผมจะเคลี้ยงทิ้งแล้วผมจะซื้ออันใหม่ละ
โทษกันไกลเหรอ
ใบแรกนะครับ
โทษกันไกลไงไม่ดี
ใช่
หมายเลข4ส่งเข้าประกวด
ถามก่อนถามก่อนถามก่อนถามเจ้าของก่อน
โอ้โห
อยากได้อะไรอยากได้อะไร
ดำมาเลย
ดำเชียร์
อย่าไปดวงเขาเยอะนะ
ช็อก
เราอะช็อกใช่ไหม
กลัวช็อก
ช็อกเลย
พ่อกี่นะ4
พ่อ 4
สี่
แม่
แม่ 2
แม่อีกสอง
2ได้ normal ซะ
อ้าวเชฟช็อค YB มาแล้วตัวที่ผมรออยู่
เอากลับบ้านไปเลยเอากลับบ้านไปเลย
อ้าวเรื่องจริง เห็นนะครับขั้นต่ำเลย
โอ้โหพี่ไม่เลือดมันเยอะจังวะ
เช็ดปาดหน้านี่
อะไรก็ไม่รู้ครับ
เอ
สปอร์ตโน้ตมีปะ
พาสเทลแน่ใช่ไหม
ไม่มี พาเซลแน่ๆ
แล้วก็ผมว่าช็อกนะแพทมันดำๆนะ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
พาสเทลช็อก
วางไว้มดขึ้นก็ช็อกนะครับ
ใบที่2นะครับ
นู่น โอ้ยนี่เรารอดแล้ว
ไปตัดให้นัดก็ไม่พายเหมือนกันพี่
เลิกเชิญนะครับวิทยากรคนนี้ ปล่อยให้มันอยู่บ้านไปครับ
ช่วงนี้ว่างๆนะ
เฮ้ยทำไมขาวเงี้ย
CG ไงครับ
พีจีครับ
ทำไมขาวเงี้ย
แล้วก็ CG แล้วก็มีช็อคโอ้โหตัวนี้โคตรสวยอ่ะ
ไม่ใช่เอเวอรี่เหรอ Ivory ป่ะเนี่ย
ivory ได้ไงอ่ะพ่อแม่มี YB
โอ้โหมาแล้วครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มาแล้วครับมีลุ้นครับตัวนี้
หอมพอ
โอ้โหเนี่ยเวอร์แน่นอนเชื่อผม
ม
ตัวนี้
ปะ
CG ช็อกโกแลต
มีลุ้นมากๆ
นี่สวยสวย
ลายหลังแบบ
อืม
สวยงามครับ
เหมือนพ่อมันเลยลายหลังอะ
สีลุงลุงอ่ะ
สวยเพราะเลือด
เลือดแม่งเยอะจัด
ตายไงเดี๋ยวตาย
ตายแน่นอนครับ
เดี๋ยวลุ้นกันครับ ผมผ่านแล้วครับ2ตัว
CG ช็อกโกแลตแน่พาสเทลแน่
นี่สวยสวย ชอบชัวร์เนี่ย
เอาผมเลยปะช็อกเลยนะ
เอา
เอาเลยเอาเลยไปเลย
อุ้ยสวย
ลายต่อไปลายต่อไป
CG ช็อกโกแลตพาสเทลสักอย่างหนึ่งเพราะถ้าเกิดเป็น CG ช็อกโกแลตมันน่าจะเข้มกว่านี้พอพาสเทลมันเลยอ่อนลงไปหน่อย
ต่อครับ
นะครับ
อันนี้ครับวันตัวอับประจำปีเอาเลย
ฮะ number 7
<laughs> มื้อแรกโดนไปแล้ว
7ครับใครไปที่7 7 รายอาจารย์
ด็อกเตอร์โลไว้
7ยับ
ทำไมมีพายด้วยอ่ะ <laughs> ดำปีเลย
เชียแล้ว normal
Common นี่ก็
จริงเหรอ
จริง
มันมีหลุด normal ได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
ถือว่า top class
ไม่ใช่ช็อกโกแลต
มีได้มีได้
เลยอะ
Pastel YB นะครับ
เฮ้ยดำขนาดนี้
หอมพอ้ม
โอ ยไม่มีแล้วครับพาสเทลผมอยากได้เลยครับ
อ๋อพาเทล พาเทลอะไร
ว้าย
เฮ้ยสวยงาม
สวยมากครับ
ลาย pixelate นะครับดู
ช็อกโกแลตอะไรวะ
pattern นะครับ
โอ้โห
ดำปีเลย
บ้าบอ
มันมีพาสเทลเห็นนั่นแหละพาสเท
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ลช็อก
ช็อก
พุทธลายสวยมากอ่ะ
พ่อมันอะไรนะ
เออลาย
YB เปล่า
Lesser เหรอ
สวยมาก เลเซอร์
เออน่าจะไปทางงูดำเนี่ย
เอ้ยผมเอานะดูคอแบบ
มีเลย
คอคิงๆหน่อยป่ะ
อ๋อคิงกระดูกโคตรเนี่ยคิงไป4 จุด
สวย
สวยสวย
Lesser ช็อกโกแลตพาสเทลนะใช่ไหมครับครับ
ไม่รู้ว่า
ต่อไปอาจารย์ต่อเลยอ๋ออาจารย์ใบ
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยของ
เดียวอ่ะ
ผมเอาเดียวเขาหมดโควต้าผมแล้ว
หมดโควต้าแล้ว
น่าสงสารจังเลย
น่าสงสารไง
อัพต่อเลย
มาตัวท็อปอยู่นี่
ปีนี้จะตัดบอกนะ มากระดวงอย่างนี้
สวยนะ
เออนี่สวยนะ
ใช่ไหม
YB แม่งช่วยอ่ะ YB แม่งช่วยดันมากอ่ะ
แต่คือเหมือนตัวนี้แล้วตัวนี้บวกอีกไปยีนนึงวะเหมือนแบบตัวนี้แล้วบวกอีกยีนนึง
เนี่ย YB
พามพาม
ใช่ใช่ผมว่าไอ้ช็อกโกแลต
โหดำปี
YB Pastel
ตัวที่ผมขอไง
Lesser ป่ะมี Lesser ไหม
ทำไม
โอ้โห
แต่ Lesser น่าจะอยู่ตรงนี้
พี่กูนี่ใจดี
Lesser มันดำๆอ่ะ
ในเลเซอร์มาจากสว่างครับ
ไม่ใช่เหรอเลเซอร์ขึ้นมา
นั่นไม่ใช่ Lesser เปล่า
อืม อืม
หอมพอม
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยเหมือน
ใช่ใช่
ตัวนั้นตัวนี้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 
ตัวเหมือนของพี่ของผมเลยอ่ะ
CG ช็อกโกแลต
อ๋อ
เหมือน CG ช็อกโกแลต
วันนี้ก็ต้องตัวเมีย
Leopard
Leopard อะไรที่
สิ
ใช่สิพี่
ไม่มี leopard นี่มี leopard ด้วยเหรอ
มีดิ
นี่
นี่
พ่อมัน leopard ไง
เนี่ยเหมือนตัวของผมอะ
อ๋อ CG leopard
CG leopard choc
ช็อกโกแลต
ใช่
ปัดขาไปด้วย
โคตรโหดอ่ะ
ปัดขาด้วย
มีเจ้าของแล้วตัวเนี้ย
โคตรโหดอ่ะ
คนตัดใช่ไหมครับ
มีให้ตัดพ่อนี้มีให้ตัดอีกหลายตัวครับ
ปีที่แล้วก็2 ปีที่แล้วก็ลงท่อไปนะครับกลับขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่กว่าจะได้มาไม่ได้ง่ายๆครับต้องไปตามหากันในท่อนะ
โอ้โห เออเนี่ยแม่ง CG Leopard เห็นเลยชัดเจน CG Leopard ช็อก
ชอบเหมือน ตัวที่
ตัวที่เก็บไว้
อ่า
ใช่
เดี๋ยวเอามาให้ดู
ตัวที่ผมเลี้ยงไปละ
โอ้นี่ไม่มี CG
อาจารย์ไปเอามาให้ดูหน่อย
จานหยิบมาโชว์ตัวอย่างให้เห็นหน่อย
ไม่มี CG
เรียบร้อยครับตัวเมียแน่นอน
ตายแล้วกู
หอมฟอง
ดำปีมาเลยครับ
ชอบนี่มากเลย
อืม
เห็นปุ๊บรู้เลยเหรอตัวเมีย
ชัดเจน
แล้วเปล่า
เนี่ยนะ
เชี่ยนะวันนี้
ในข้อนี้ถ้า
YB
ไม่เปิดไม่เปิด
เกิดไม่ใช่ CG มันต้องเป็นตัวเมีย
อ่า
ส่วนใหญ่
ไม่ส่วนใหญ่อะ
มีหลุดนะมี
เนี่ยพาส
มีหลุดนะพี่
หลุดนะ
หรอ
ผมมันเคยได้หลุดตัวเมียมาเลย พาเทล ไม่มีช็อกมั้งมีเหรอ
ทำไมพาสเทลมันแรงจังวะ มาทุกตัว
พาเทล YB
พี่เป็น super pastel YB ป่ะเนี่ยแม่
ต่อไปครับต่อไปพี่นนท์ครับพี่นนท์
ไม่หรอกครับไม่ใช่เพราะว่าตัวนี้ไม่มีพาสเทลแน่
อืม
ตัวนี้มีพาสเทล
มันตึงมากเลยอะด้วยแต่
ยังตื่นเต้นจริงอยู่เลย
หูหรือไข่ครับ
ฮะ
หูหรือไข่ครับตึงๆ
เออนี่สวย
โอ้โห
แต่ผมว่าตรงนี้
ตัวอย่างมาแล้วครับชมตัวอย่างไหมครับ
นี่ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
นี่
อ่
นะครับ
ตัวอย่าง
าไม่ตัวอย่าง
ก็ตัวนี้ตัวเต็มวัย
ตัวอย่างของตัว
โคตรสวย
แล้วก็เป็น
นี้
อ่ะ
อืม
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
CG Leopard 3 ยีนนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนใบเนี้ย
เลปเพิร์ด
ขั้นต่ำครับ ขั้นต่ำ
นี่ YB ไหม
เออนั่นน่ะที่
อันนั้นก็ต้องไปลุ้น
ต้องรอออกก่อน
ดูใสๆ
อีกที เราหรืองู
ไข่ ไข่ขาว
เฮ้ยผมรอด เฮ้ยนี่ CG ช็อกแน่นอน
มีใครตัดแล้วตายบ้างไหม
พี่นนท์
นี่เรื่องจริง
เนี่ยจริง
มืออาชีพมืออาชีพ
ตัดแล้วอีกแป๊บนึง
ๆมืออาชีพ
ทิ้งไว้2 วัน
นี่ CG ช็อกแน่
อือหือที่มา
อะไรไม่รู้
Pastel
ใช่ใช่ใช่พาสเทล
Pastel CG ช็อก เหมือนตัวนี้นะครับแต่ pattern
นี่
คล้ายๆตัวนี้แต่มี CG
มี CG พี่เป้เหลือสองใบนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่พี่มี2 ใบก็ตัวท็อปก็อยู่เนี้ยก็จะมีอันหนึ่ง normal
ก็กลับบ้านไปเลยใช่ไหม
ถ้ามีใบเดียวพี่เป้ก็พิการดิ เขาเรียกทองแดงนะเว้ย
น้องแดงอยู่ไปไหนวะ
หมา
ไม่ใช่ไข่เหรอพี่ เฮ้ยผมรอดทุกใบเลยว่ะปีนี้
นี่ปีอะไรอาจารย์ตัวเนี้ย
18
เฮ้ยนี่อะไรไม่รู้อ่ะ
แล้วปีนี้ได้ยังอ่ะใช้การนะอ๋อ
ใช่ละ
เนี่ยรุ่นพี่น้องกันไงพี่น้องกับพ่อมัน
ใส่ ใส่แม่มัน
อ๋อ
ก็ใส่แม่มัน
นี่ใส่แม่มัน
เอา Super Shock
Super Shock Super CG
อะไรวะครับ
เดี๋ยวก่อน งง
ล้างหน้าไก่หน่อยอ่ะ
งงเลยนี้ เลือดเยอะจัด
โอ้โห
ไม่น่ารอด
อะไรวะ มันขาวๆแปลกๆวะ
มันไม่เห็นมันเห็นแต่ท้องมันเลยไม่มีอะไร
ไม่เห็นลายข้างๆเนี่ยเป็นแบนๆบีบๆอ่ะ
อ๋อ
งั้นนนบีบอยู่ไง
เหมือนนี้เหมือนนี้เหมือนตัวนี้
ใช่เหรอ
เหมือนตัวนี้แต่เป็น CG
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยเรียบร้อยไม่รอด
พี่ว่าไม่ซีนะไม่น่าเป็น CG นะ
ไม่น่าเป็น CG
เดี๋ยวรอ
ไม่น่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดู
CG
CG อยู่แล้ว
อืม
ปรากฏนี่คือไข่แดง
ตัวดัน
ไม่นี่เห็น
<laughs> ที่เห็นกระจุกอยู่เนี่ย
มึงไม่กินเลยเหรอ
ที่เห็นกระจุกเนี่ยคือไข่แดง
เออมึงไม่มีการดูดบ้าง
นี่ ลายเป็นแบบคีโฮ ยีนอะไรวะ
เออประหลาดมากเลย
โอเคเดี๋ยวค่อยเช็คกัน
ฮะยีนอะไรวะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูอ่ะเหลือ2ใบสุดท้ายครับไข่พี่เป้2ใบครับ
เป้ มา
อืม
เป้ไข่ใหญ่
ให้ไข่คู่
ฮะ
ขอใบนี้ก่อนนะครับโอ้โหมัน เหมือนลูกกอล์ฟมากอะ
เหมือนบุยย่น
เหมือน เบยอน
อะไรไม่รู้อันนี้
โอ้ไข่
ลายอะไรวะเนี่ย
อะไรไม่รู้เออ
ไอ้ที่ตัดมาอีก2
ยังชอบอยู่เลย
วันนี้ตายเรียบ
ใช่
มูวาม ไข่นี่เราตัดที่54นะครับเอ้ย 53
อืม
องศาหรืออะไรครับ
53วัน อายุ53วัน
ตายวันที่57
โอ้ผมไม่อยากตัดต่อเลยอ่ะ
ดำมาเลย
โอ้โห
ท็อกเหรอท็อกเหรอ
Chocolate Leopard อะไรจะมาอย่างเงี้ย
โอ้โห
มาอีกละปั่นผมอีกละ
พาสเทลอีก
ตัวเมียนะอีกใช่ไหม
โอ้โห
ตัวเมียด้วย
ก็ไม่ติดซีจี
ไหนลองชิมดูนี่มีตัวเมียเปล่า
ตัวเมียอีก พอตัดเสร็จก็กลับบ้านแล้วครับ
อุ้มกลับไปเลยปะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
Leopard
คล้ายๆ
pastel
Leopard choc
choc มา
อืม
ใช่ใช่
แน่นอน
ไอ้ก็คล้ายๆนี่ไอ้
แน่นอน
เนี่ย
นี่ขาวกว่าอีกไอ้นี่ขาวกว่าอีก
แต่ไม่มีแค่ CG อย่างเดียวเนี่ยตัวพ่อมันใช่ไหม
อ่า
คืออันนี้การันตีเลยคืออันนี้การันตี
ตัวพ่อมันใช่ไหม
leopard แน่นอนแต่ตัวนี้ยังไม่ชัวร์ว่าจะมี leopard หรือเปล่า
นี่แล้วไอ้เนี่ยขาวเลยอ่ะ
ตัวนี้
อืม
อันนั้นทอง
ของมันไข่แดง
นี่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 ดูความโหดดูหน้ามันดูหน้ามัน
ใบสุดท้ายใบสุดท้าย
นะฮะเชื่องแต่เด็กนะ
บอกกูตายเหี้ยไม่เชื่อง เนี่ย
เดี๋ยวผมรบกวนกระดาษเช็ดไข่เอ้ยเช็ดมือ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เอาไข่เช็ดกระดาษเหรอพี่
นะครับ
นี่งูท่อผม
อันนี้เหรอที่หายไปอ่ะ
นี่ครับ
ใช่ครับ
ลงท่อไป
เอางูไปประกวดกับ
2 เดือน
เอางูไปประกวดกลับบ้านมาถามอาจารย์ครับงูอยู่ไหนอ่ะต้องใส่อยู่ในท่อว่ะ ตอบไม่ถูกเลย
<laughs>
ไม่รู้จะไม่รู้
ที่ยามไลน์บอกอะนะว่างูใครอ่ะ
เออ ไม่รู้จะบอกว่ายังไง
แต่ตัวนี้นี่คือปีนี้เป็น
เป็นพ่อ
เป็นพ่อ
พ่อพันธุ์แล้วใช่ไหม
พันธุ์แล้วเป็นพ่อแล้วอืม
โห
ปีนี้ ลูกนี่ลุ้น super chocolate leopard CG
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย ตกใจ
ผมขออีกแล้วอ่ะ นนลอง
ตัวผู้นะตัวผู้
ฮะ
ตัวผู้สิไม่ถูกสโล
ไม่เอา CG ก็ได้
เอา super choc ใช่ไหม
มันหายไปกี่วันพี่หรอ
เกือบอาทิตย์
เดี๋ยว
เฮ้ยเกิน
เกินหายไปเกือบเดือนนะ
อาจารย์หรืองู
พี่นนท์
เจอที่อยู่ไหน
เนี่ย
สร้างแผลเหรอ
เห็นรถจอดอยู่นะผมเห็น
ตัวนี้น่าจะอ่อนสุดในทีมแล้วฮะ นี่มันมี lesser ด้วยเหรอข้อเนี้ย
โอ
มีสิครับ
้
มี
อ๋อโอเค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 
พ่อมันไง เลเซอร์ล้วนๆเหรอครับพี่
งงละ
มิสเตอร์พาเทล
lesser pastel
ว้าย
ช็อกเปล่าช็อก
ไม่ช็อกหรอก
ไม่น่าช็อก
lesser pastel
ช็อกก็ไม่ให้ช็อกโกแลตนะ
คนตัดช็อก
อ่า
เทียม
มิสเตอร์พาเทล
Lesser Pastel มันน่าจะประมาณนั้น
แค่นั้นเลยเหรอ
โอ้แม่งเลือดกระจงกระจายเลยอ่ะ
ครับ
มีคนหารค่าข้าวแล้วสองคน
เออ
ใช่แย่กว่าผมอีก
โดน
ไม่รู้จะรายงานผลประกอบการยังไงเลยดูไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวออกมาค่อยรายงานแล้วกันไม่
โดนละ
เดี๋ยวผมรายงานก่อนว่า
งั้นตอนนี้ก็มั่ว มี CG อยู่ 4
มี C อยู่ สามตัวตัวนี้
1 2
สาม
นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่
มี CG อยู่สามตัวอุ้ยขยับไม
ที่เหลือก็ต้องเป็นตัวเมียหมด่
ต้องขยับหรอกเนาะ
ตามสูตร
อืม
ก็
เมบีปะวะพี่ไม่แน่ปะวะ
อะไรนะ
ที่เหลืออาจจะไม่ใช่ตัวเมียก็ได้นะที่เหลืออาจจะเป็นตัวผู้ก็ได้นะ
แต่ผมคิดว่าของผมตัดนี่สวยสุดละ
ตามหลักแล้ว
และที่สำคัญเป็นตัวเมียด้วยครับ
ตัวที่ไม่ได้เป็น CG มันต้องเป็นตัวเมีย
นี่ Leopard Lesser สักอย่างนะ
อืม
เออ
เนี่ยดูลายดิ
ช็อกไง ช็อก
Leopard Lesser Choc
เพราะเลสไอ้งูดำกับไอ้ lesser อ่ะมันจะงูดำกับ
ลาย
choc อ่ะเฮ้ย leopard กับ choc กับงูดำอ่ะมันจะทำให้เส้นหลังมันยาว
ติดใจนะติดใจงูดำนะเนี่ย
เอาระวังนะครับระวังนะครับ
ขอบพระคุณมากครับวันนี้เรามีแค่3คอกนี้เดี๋ยววันเสาร์มีอีกรอบนึงวันเสาร์มี
นี่ไงงูผมแข็งแรงว่ะ
จากบ้านโอเวอร์โดสใช่ไหมครับวันเสาร์
จังเลยครับ
ยังใช่ไหม
มีแล้วครับ
ยังไม่มีครับ
อ้าว ไม่มีเหรอวันเสาร์
ไปดู ไปดูเฉยๆครับ
อ้าว
อืม
วันเสาร์มีผมบ้านเดียวเหรอยังไงไม่ตัดแล้วไว้ก่อน
ก็ ยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับหลังจากออกจากไข่ ก็คิดว่า มีเจ้าของหมดยัง
มีครับมีแน่นอน มีแน่นอนแล้วครับ นี่ของผมอันนี้
ไปรีบไปรีบไป
โอเค
แมงวันแมงวีขอบพระคุณมากครับ
โอเคครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฮะ
ครับ